วันนี้ก็วันที่ 16 มีนาคม 2568 วันนี้มีโอกาสได้เดินทางไปทางวัดพิชโสภารามจ้ะก็เลยฉวยโอกาสถ่ายภาพถนนหนทางก่อนจะไปหอดวัดพิชเนาะจ้ะตอนนี้ก็หอดทางแยกบ้านสนมบักหยาแล้วใกล้จะหอดวัดพิชแล้ว เดี๋ยว มีข่าวดีมาบอกจ้า อย่าลืมเด้อ เมื่อวันที่ 23 ถึง 31 มีนาจ้าวันที่ 23 เพิ่นเริ่มเข้าปฏิบัติกรรม วัดพิชโสภาราม ตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลจ้า กำหนดการของเพิ่นคือ วันอาทิตย์ที่ 23 มีนา 2568 แรม 10 ค่ำเดือน 4 ลงทะเบียนปฏิบัติธรรมจ้าเข้าปฏิบัติกรรม วันพุธ ที่ 26 มีนา 2568 แรม 13 ค่ำเดือน 4 ขึ้นมนัส จ้ะ วันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 2568 ขึ้น 3 ค่ำเดือน 5 เวลา 6 นาฬิกา ตักบาตรพระสงฆ์สามเณรจำนวน 392 รูปจ้ะ คือเป็นวันสัตตการครบ 92 ปีของ ครบ 92 ปี พระราชปริยัตยากรบุญเรืองสาโทจ้ะ จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของ พระราช ปริยัตยากร บุญเรืองสาโทจ้ะครบ 92 ปีเด้อจ้ะอย่าลืมมาทำบุญตักบาตรนำกันเด้อวันที่ 31 มีนาคม 2568 จ้ะ เพราะว่า จะมีพระสงฆ์หลายจ้ะมื้อนั้นจะถ่ายสอดสดให้เบิ่งอย่าลืมกดติดตามเด้อจ้ะเด้อ ใกล้จะฮอดนี่จ้ะฮอดวัดพิชแล้วจ้ะนี่ประตูนี่เพิ่นจะปิดไว้เด้อจ้ะเด้อนี่มื้องานเพิ่นจะเปิดเบิดนี่เพิ่นจะเปิดให้รับชมจ้ะมื้องาน เขาจะไปเข้าอีกประตูหนึงเด้อจ้ะนี่เพราะว่าประตูนี้เพิ่นปิดช่วงนี้ อย่าลืมมาทำบุญตักบาตรนำกันเด้อจ้ะมื้อวันที่31 มีนาคมเพราะว่าจะมีพระสงฆ์สามเณร392รูปมื้อนั้นหลายจ้ะมื้อนั้นเพิ่นจะมาบิณฑบาต เอามาทำบุญนำกันเดี๋ยวผู้บ่ได้มา ยายติ๋งจะถ่ายภาพ เป็นที่เป็นบุญมาให้ชมให้เบิ่ง สิถ่ายทอดสดให้เบิ่งมื้อนั้นจ้ะ จะเป็นงานใหญ่ของวัดพิชโสภารามจ้ะ เพราะว่ามื้อนั้นเป็นมื้อครบรอบ 92 ปี อย่าลืมเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวมื้อนั้นจะเอารายละเอียดมาให้เบิ่ง ให้รับฟังจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้รายละเอียดบ่เต็มที่ปานใด อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อจ้ะ จะเอารายละเอียดมาให้พี่น้องชม จะเว้ารายละเอียดทุกอย่างให้ฟังจ้ะมื้อนั้น ถ้าผู้ใดมีโอกาสก็อย่าลืมเด้อจ้ะเด้อ มาทำบุญนำกันมื้อนั้น มาหลายๆ จ้ะ ฮอดอนามัยแล้วจ้ะ ฮอดอนามัยแก้งเหนือแล้ว เดี๋ยวจะเข้าในวัดพิชจ้ะ เพราะว่าต้องอ้อมจ้ะ ต้องอ้อม เพราะว่าฮอดมื้องานเพิ่นยังจะเปิดประตูนั่นนะ นี่เข้าประตูโขงเข้าวัดพิชจ้ะ เข้าวัดพิช จะเข้าไปแล้วจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้มาได้แค่นี้ เฮาจะเข้าไปแบบว่าบันทึกภาพบ่ทันอันนั้นนะจ้ะ บ่ทันเป็นการที่เฮาจะบันทึกภาพในมื้อนี้ ก็เลยเอาภาพมาให้เบิ่งแค่นี้ มาให้ชมแค่นี้ มื้อนั้นเฮาจะบันทึกภาพได้เต็มที่จ้ะ มื้อนี้เฮาเข้าไปบ่ทันพร้อมในการเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนั้น